สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
พบกับพวกเราในรายการฟองฟอดคลินิกนะครับถามมา
ฟองฟอดคลินิกครับผม ถามมาตอบไป
นะครับ
ครับพบกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ใช่นะครับพบกับผมนะครับตุ้มจิรพงศ์ของสามารถนะครับ
ครับ
แล้วก็
ผมเท่ครับเท่อดิเทพเล็งไทยสงฆ์ครับผม
นะครับซึ่งเราสองคนวันนี้นะครับจะมาทำเป็นพิธีกรผู้ตอบคำถามนะครับกับ
ครับ อืม ครับผม
คำถามที่มาจากทางบ้าน
ครับพี่
นะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูรายการของเราเป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ
กดทำไมครับกดกระดิ่งทำไม
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและแจ้งเตือนเวลาเราทำคลิปทำอะไรนะครับ
นะครับคือจะไม่ได้
เพื่อเป็นประโยชน์จะได้ไม่
มันจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับมันจะได้เตือนเราขึ้นมา
ครับครับ ใช่พี่
นะครับ ถามมาต่อไปวันนี้นะครับสนับสนุนโดย 8baht.com ศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ด้านงานออกแบบและวิศวกรรมครบวงจรนะครับโปรแกรมเขียนแบบต่างๆทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ด้วยสโลแกนมีของครบส่งไวให้ราคาดีมีเซอร์วิสสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมดูข้อมูลได้ที่กำลังขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้มีคำถามอะไรมาสอบถามเพิ่มอีกครับเทศครับ
ครับ ผมอยากเรียงชื่อลำดับตามตัวอักษรใน part นะครับ
ไม่ใช่ใน part
ในตาราง BOM มีวิธีทำแบบไหนครับพี่
อ๋อในตาราง BOM ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรียงตัวอักษร part
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าโปรแกรม SolidWorks กัน
อืมครับ
นะครับ โดยปกตินะครับเวลาเราทำงานประกอบแล้วเราไปทำ drawing นะครับ เมื่อเราทำตาราง BOM เนี่ยนะครับเราสังเกตว่าเวลามัน list ออกมาเนี่ยครับ มันจะทำการไล่ลำดับตาม เขาเรียก part ที่เราดึงเข้าไป
อื ม
นะครับ
อ๋อ
สมมติว่า part เราตั้งชื่อว่าเป็น A B C อย่างเงี้ยแน่นอนครับเวลาดึงเข้ามาเนี่ยเราก็แล้วแต่เราจะดึงใช่ไหม
จะไม่เรียงอ๋อครับครับ
เพราะนั้นตรงนี้มันก็จะไม่เรียง นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นประโยชน์คือเวลาถ้าเกิด part มันเรียงเนี่ยเราสามารถตรวจสอบ
อืม ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับ
นะง่ายขึ้นนะครับสำหรับในการจัดลำดับนะครับในส่วนของตัวอักษร นะครับง่ายๆเลยครับ
ครับผม
เราก็มาทำการเลือกนะครับในส่วนของ part number ตัวนี้ นะครับคลิกซ้ายนะครับหนึ่งครั้งตรงบนหัวตารางนะครับให้มันเป็นขึ้นสีเป็นเทาๆนะครับ
อ๋อ
จากนั้นเราทำการคลิกขวานะครับแล้วให้มาเลือกคำว่า sort ตัวนี้ นะครับมันจะมี pop up ขึ้นมาให้เราทำการเลือกนะครับในส่วนอันแรกนะครับ
ครับ
เราจะให้มัน sort ตามอะไรนะครับเราเลือกเป็น part number อยู่แล้วถูกไหมครับ
อืมครับผม
ส่วนข้างล่าง method ตัวนี้นะครับตรงนี้เราก็จะเลือกให้เป็นตามตัวอักษรหรือตามตัวเลขนะครับเราสามารถเลือก option ตรงนี้ได้
อืม อ๋อครับ
นะครับเสร็จแล้วผมก็เอา do not change item number ตัวนี้ออก นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับเมื่อเรากดโอเคไปแล้วเป็นยังไงนะครับตอนนี้มี B มี P เนาะมี B มันสลับกันอยู่นะ
อืมไม่เรียงเลยตอนนี้ครับ
นะครับผมกดโอเค ปุ๊บ
ครับ
เห็นไหมครับ ตัวอักษรนะครับที่เป็นตัว
อ่า
A เนี่ยก็จะขึ้นมาอยู่ที่ item number แรกนะครับมันก็จะไล่เรียงไป
อ๋อครับ ก็คือให้ดูง่ายเลยเรียงตามตัวชื่อไปเลยครับผม
มันก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ จริงๆไม่ใช่เฉพาะตัว part number เปลี่ยนนะ item number ตัวเนี้ยในส่วนของบอลลูนตัวเนี้ยครับมันก็ปรับให้เราด้วยนะครับ
จะเปลี่ยน อ๋อ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ เรียงลำดับตัวอักษรในส่วนของ
อืม
part นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับในตัวอย่างนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม
อืมโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับจะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆให้เรื่อยๆครับ
ใช่ครับก็พบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาตั้งแต่
ครับ
4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ